นะครับ เราใส่กาแฟลงแล้วนะครับ ก็รายละเอียด ดริปละเอียดประมาณนี้ ดีมาก สุดยอดครับ เช้านี้ สวัสดีเช้าวันจันทร์ครับ วันที่ฝนตกพรำโอ้ ปีนี้น้ำเยอะแน่เลย ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืน จนเช้านี้ ยังไม่ซาเลย โอ้ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ เราก็หวาดเสียวกันเหมือนกันเด็กรังสิตปทุมอย่างเรา โอเค เช้านี้ จะรับเทศกาลกินเจครับ เสื้อขาว ริบขาวริบ colemam ของเรานะครับ โอเค เรามา ริบกาแฟยามเช้ากันดีกว่า ผมต้มน้ำเอิร์กอาร์กแล้ว โอ้ น้ำธรรมดาวันนี้ <laughs> ใช่ติดปาก วันนี้น้ำธรรมดาครับ ไม่ได้เอิร์กอาร์กอะไรก็สิบวันครับ เทศกาลกินเจ ก็ ริบกาแฟยามเช้ากันครับ เอเอ ใส่กาแฟเรียบร้อยนะครับ บดกาแฟยามเช้ากันครับ เดี๋ยวบดเสร็จ น้ำ เดือดแล้วเรามาริบกาแฟด้วย colemam กันสักครู่ โอเค เราใส่กาแฟลงแล้วนะครับ ก็รายละเอียด ดริปละเอียดประมาณนี้ โอเค รอน้ำเดือดกัน โอเค เราได้น้ำร้อนมาแล้วนะครับ ก็ปรุงกาแฟยามเช้ากันเลย บูมแล้วก็ทิ้งไว้ สามสิบ วิครับ โอเค ผ่านไป สามสิบ วินะครับ ก็น้ำหนึ่งกันได้เลย โอ้โห ดีมาก สุดยอดครับ เช้านี้ โอเค น้ำสองนะครับ ค่อยๆวนครับ โอ้วันนี้ ครีมาสวยงามมาก แล้วครับ เดี๋ยวเรารอน้ำสามกัน โอเค กาแฟก็กำลังหยดลงมานะครับ กับดริป colemam ของเราและมุมกาแฟ ยามเช้ากันครับ เอน้ำสุดท้ายกันนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรารอกาแฟลงหมด แล้วเราก็มาทานกาแฟยามเช้ากัน หอมกลุ่นครับ โอเค สวัสดีเช้าวันจันทร์ครับ วันที่ฝนตกพรำ อย่าบอกว่าพรำเลย ตกทั้งคืนนะครับ ยันเช้า กาแฟบ้านมณีพฤกษ์เดอะมง ดริป colemam และน้ำร้อนด้วยกาอันยอง โอเค พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ หัวกลมชงกาแฟ สวัสดีครับ